สุดสัปดาห์ที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคม ถึงคิวของหนังภาคต่อ อย่างดินแดนไร้เสียงภาคที่ 2 โดยจะกลับมาสานต่อความสำเร็จของภาคแรก ที่เคยทำรายได้ไปสูงถึง 341 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างเพียง 21 ล้านดอลลาร์เท่านั้น โดยในภาคที่ 2 นี้ มีการใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้นสูงถึง 61 ล้านดอลลาร์ และสามารถทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกไปแล้วสูงถึง 79.2 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว โดยมาจากสหรัฐ 58.5 ล้านดอลลาร์ และมาจากตลาดต่างประเทศอีก 20.7 ล้านดอลลาร์ครับ ส่วนที่ประเทศไทย หนังเรื่องนี้มีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นั่นเองครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 2 ครับ กับ Fast and Furious ภาคที่ 9 ที่เพิ่งเข้าฉายได้ไม่กี่ประเทศ แต่ก็ทำรายได้ไปแล้วสูงถึง 227.8 ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีน สูงถึง 136 ล้านดอลลาร์ จากเกาหลีใต้ประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ และจากรัสเซียประมาณ 8.5 ล้านดอลลาร์ครับโดยในขณะนี้ Fast and Furious 9 ได้ทำเงินแซงหน้าภาคแรกกับภาค 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในตอนนี้ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ 17 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 3 ครับ กับ Wrath of Man หรือมีชื่อไทยว่าคนคลั่งแค้น ปล้นผ่านนรก เป็นหนังแอคชั่นใหม่ล่าสุดของพระเอกสายบู๊อย่างเจสันสเตแทมทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า 80.4 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 18 ประเทศ และยังเป็นหนังฮอลลีวูดที่ทำเงินสูงที่สุดในประเทศจีน ติดอันดับที่ 5 อีกด้วยครับ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 4 ครับ กับ Cruella เป็นหนัง live action ภาคแยกจากดิสนีย์ที่จะเล่าเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของ Cruella เดอวิลตัวร้ายจาก 101 Dalmatians ที่นำแสดงโดยเอมมาสโตน หนังทำเงินเปิดตัวในประเทศไป 26.5 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างประมาณ 100-200 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งถือว่าเปิดตัวค่อนข้างน้อยแหละสำหรับหนังที่ใช้ทุนสร้างสูงขนาดนี้ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 5 ครับ กับ Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตาย หนังใหม่ล่าสุดของคุณแม่แองเจลิน่าโจลีที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศ ที่ให้ความช่วยเหลือเด็กที่ถูกตามฆ่า ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว 15.8 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 20 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย หนังมีวางกำหนดฉายเอาไว้ในวันที่ 10 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 6 ครับ กับ Godzilla vs Kong ยังคงทำเงินดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องนี้ โดยปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 435.1 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 19 ประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องครับที่ประสบความสำเร็จสุดๆสำหรับช่วงวิกฤตนี้ ส่วนที่ประเทศไทย Godzilla vs Kong ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 178 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 387 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 7 ครับ กับ Mortal Kombat เป็นหนังที่สร้างจากเกมเพียงไม่กี่เรื่อง ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยหนังเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 55 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 81.3 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 18 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย Mortal Kombat ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 10.5 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 17 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 8 ครับ กับ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญ สไตล์เดียวกับจอห์นวิกครับ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 46 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 18 ประเทศ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดครับสำหรับหนังที่ใช้ทุนสร้างแค่นี้ ส่วนที่ประเทศไทย Nobody ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 3.7 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 4.5 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 9 ครับ กับ Raya and the Last Dragon หนังแอนิเมชันใหม่ล่าสุดจากค่ายดิสนีย์ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 100 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 128.4 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 36 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย Raya and the Last Dragon ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 42 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 62 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 10 ครับ กับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie กระสุนสีเพลิง เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ส่วนทุนสร้างไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 87.4 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 7 ประเทศครับ ส่วนโคนันอีกภาค อย่างผ่าปริศนาปมมรณะ ทำเงินในญี่ปุ่นไปแล้วประมาณ 10.3 ล้านดอลลาร์ครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 11 ครับ กับ Stand by Me โดราเอมอนภาค 2 หนังเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ส่วนทุนสร้างไม่ได้เปิดเผยให้เราได้รู้ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 28.4 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 4 ประเทศ ส่วนที่ประเทศไทย Stand by Me โดราเอมอนภาค 2 ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 7 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 12 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 12 ครับ กับ Monster Hunter เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมปี 63 ครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 60 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 41.5 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 23 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย Monster Hunter ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 25 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 40 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 13 ครับ กับ Tom and Jerry The Movie 2021 เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 79 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 114.5 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 30 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย Tom and Jerry ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 11 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 18 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 14 ครับ กับดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมปี 63 ครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 15.8 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 496.1 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 16 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย ดาบพิฆาตอสูร The Movie ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 74 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 126 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 15 ครับ กับ The Croods A New Age ถึงแม้ในประเทศไทย หนังจะออกจากโรงไปนานแล้ว แต่ในต่างประเทศหนังยังทำเงินดีอยู่ โดยเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน 63 หนังใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 65 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 169.2 ล้านดอลลาร์ จากการเข้าฉายประมาณ 19 ประเทศครับ ส่วนที่ประเทศไทย The Croods A New Age ทำเงินในเขตกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปแล้ว ประมาณ 6.5 ล้านบาท และทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ 9 ล้านบาทครับ หากคุณชอบวิดีโอของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ